ทำไมอ่ะ
บัตโต้ไป
ตอนนี้กูว่าครูต้องพาไปศรีธัญญาแน่
เดี๋ยวกูเราดึงไป
ดูบัตโต้ดูบัตโต้
แบบนี้ โอ๊ย
ดูบ้าเป็นบ้า ไม่บายกูนะ
โอ้ยเงียบ น้ำตาไหล
เขาจะถ่ายตัวเอง
บ้านเกือบไป
พาบัตโต้หรือยัง
ตาย โอ้ไปถึงเซ็นทรัลที่ตายก่อน
อืมใช่ใช่
หายใจขัด
ไม่ทันได้เข้ากับเขาหรอก
เจ๊ตอน
อะไร
เดวิด พัด โอ้ย
ตลกแก
ฟันจะหลุดแล้วหมดแล้ว กว่าสิงโตอีก สิงโตน้ำเชิง
ไปหัวเราะมาฟัน
ถ่ายรูปใครไว้เนี่ย
ถ่ายกูเนี่ย
โอ้โหให้เขาดูไหม
ตั้งแต่ออกมา
เอออีกครั้งหนึ่งเอาอะไรดีวะ
กลัวตายเท่าไหร่อ่ะ กลัวตาย เหมือนมึงรู้
มันเล่นกันมาก กูเจอให้เราเลย ตาม